แม่ชีเป็นผีปอบแม่นบ่จ่อย คือเป็นตาย้านแท้
เฮารอดตายแล้วอ้วน มีพระอยู่ทางหน้า ฟ้าวไปให้เพิ่นซ่อยไวๆ หลวงปู่ ซ่อยพวกผมแหน่ แม่ชีเป็นปอบ มีผีปอบมันสิกินซุมข่อย
ผีปอบ พระอุ้มหมาสีดำเป็นผีปอบตายแท้บักจ่อย
พระมาแต่ทางใดน้อ บัดนี้คือบ่เคยเห็น เพิ่นสิไปทางใดล่ะนั่น ถามเบิ่งกันนะ นิมนต์ครับหลวงพี่ สิไปทางใดน้อ คือได้มาทางนี้ ผมคือบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ มาแต่ไสครับ
อาตมาว่าสิไปทางสกล โยมสังเกตเห็นแม่ชีอุ้มแมวสีดำย่างมาทางพี้บ่ อาตมาหาเพิ่นบ่เห็น
บ่สังเกตเห็นเด้อครับนี่ ก็ใกล้สิค่ำแล้ว นิมนต์พักอยู่เฮือนผมก่อนก็ได้เด้อครับ มื้ออื่นจั่งไปต่อ
เอาจั่งซั้นติ ดีคือกันละ มื้อนี้เดินทางไกลเมื่อยคัก ขอบใจโยมหลายๆเด้อ รบกวนจักมื้อแหน่เด้อ
แม่นพระมาแต่ทางใดวะอ้วน คือได้มาบ้านตาสัน หรือเป็นญาติลาววะ สงสัยเป็นญาติลาวละจ่อย ไปไปเมือบ้านเฮา ใกล้สิค่ำแล้ว บ่ทันนึ่งข้าวอยู่
แม่นอีหยังล่ะนี่ คือเป็นตาย้านแท้ หลวงพี่ซ่อยผมแหน่
เป็นตาเหลือโตนลาวเนี่ย อยู่ซื่อๆก็ตาย เป็นตางึดคัก บ่มีผู้ใดเห็นเหตุการณ์เลยติ
ค่ำมาก็นอนไผนอนมัน แต่มื้อวานมีพระอุ้มหมาสีดำมานอนอยู่นำลาวยุเด้
แต่บ่ฮู้ว่าพระไปไสตอนนี้
บ่แม่นพระเฮ็ดของใส่ลาวติ ท้องลาวเป็นซ้ำๆที่จั่งถืกอิหยังตำนี่ล่ะ
หรือว่าปอบกินลาววะ
ย้านแม่นอยู่เด้อ ลักษณะนี่ถืกปอบกินคักๆ เว้ามาแล้วก็ย้าน เห็นพระแปลกๆอย่าไปเอิ้นเด้อซุมเจ้า
ตาสันตายแล้วเด้ออ้วน มึงได้ข่าวบ่ ลาวตายมื้อคืนนี่ ไทบ้านว่าลาวถืกปอบกิน
มาเว้าเป็นตาย้านแท้ ผีปอบมาแต่ไสเดียวนี่ บ้านเฮาคือบ่เคยมีจักเทื่อ หาเว้าไปทั่วหลายไปไทบ้านว่าพระเป็นปอบว่าซั่น <coughs> ตื่นเช้ามาพระก็บ่เห็นแล้วกูว่าพระเป็นปอบคักๆไร้สาระคัก มันบ่มีดอกผีปอบสมัยนี่ ไปไปฟ้าวไปหากินข้าวสวยแล้วนี่
แม่ชีสิไปไสน้อ คือได้ย่างมาทางนี้เจ้า มาแต่ไสคือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่ชีว่าสิไปทางสกลจ้า พอดีหลงกันกับหลวงพี่ ยายสังเกตเห็นพระอุ้มหมาสีดำมาทางนี้บ่ยาย
มื้อวานมีคนสังเกตเห็นเพิ่นอยู่เดะ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นไปไสแล้ว มื้อนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้ว พักนำยายก่อนบ่
ว่าจั่งซั้นติยาย ดีคือกันล่ะ ค่ำมากะอันตราย ขอบคุณยายหลายหลายเด้อจ้า
มื้อวานตาสันตาย มื้อนี้ยายตุ๋ยมาตายอีกแล้ว มันเกิดอีหยังขึ้นหนือ บ่แม่นบ้านเฮามีผีปอบอีหลีติ
มื้อวานข้อยเห็นแม่ชีอุ้มแมวสีดำมานอนอยู่นำลาวเดะ แต่ตอนนี้แม่ชีก็เสียไปไสบ่ฮู้
ข้อยว่าเฮาต้องไปหาหมอผีหรืออาจารย์มาจัดการเรื่องนี้แล้วล่ะ บ่จั่งซั้นตายเบิดบ้านแท้ มีอยู่ผู้หนึ่งวิชาเก่งคัก บักจ่อยหมู่บักอ้วน รอบก่อนมันปราบฮอดผีกระสือได้ ลองไปให้มันซอยเบิ่ง จั่งซั้นก็ฝากเจ้าจัดการเรื่องนี้ให้แหน่เด้อ ข้อยสิไปบอกชาวบ้านให้ระวังตัวไว้ก่อน ค่ำมาแทนที่สิได้นอนหลับแซ่บๆก็ยังพากูมาหายามบ่วงหนูอยู่เนาะอ้วน หนาวก็หนาว จ่มเป็นคักเนาะมึงจ่อย บ่หาอยู่หากินสิได้หยังกิน ขี้คร้านมีแต่สิทุกข์ไปหน้าแล้ว
แม่นผู้ใดวะ อ้วนมานั่งอยู่ข้างถนนนั่น ค่ำมืดปืดตาปานนี้บ่ย้านผีติ ไปถามเบิ่งดูอ้วน
ห่วย แม่นผู้ใดล่ะบัดนี้ มาหานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ งูสิตอดดากเอาแล้ว บ่ย้านบ่อนน้อ
ผีปอบตัวนี้ ห่ามึงเอ้ย ฟ้าวไปแหมบักจ่อย แม่ชีเป็นผีปอบแม่นบ่จ่อย คือเป็นตาย้านแท้
เฮารอดตายแล้วอ้วน มีพระอยู่ทางหน้า ฟ้าวไปให้เพิ่นซ่อยไวๆ หลวงปู่ ซ่อยพวกผมแหน่ แม่ชีเป็นปอบ มีผีปอบมันสิกินซุมข่อย
ผีปอบ พระอุ้มหมาสีดำเป็นผีปอบตายแท้บักจ่อย
มึงสิไปไส เก่งหลายบ่แม่นติ เจอกูจักบาดบ่
บักอ้วน ไปบ่ท่ากูเลย พ้อจังซี่ กูก็บ่เอาเด้อ ท่ากูนำแหน่บักอ้วน
บักจ่อยไปไสวะ คือนานมาแท้
บ่เห็นฮอดส้นเลยบักอ้วน สงสัยไปฮอดบ้านแล้ว
บักอ้วน มึงคือบ่ท่ากูแหน่ มาบ่เอิ้นกูเลย
มันสินำเฮามาบ่วะจ่อย ถ้ามันเข้ามานี่บ่รอดแท้เด้อเฮา บ่ต้องย้าน มันเข้ามาบ่ได้ดอก หน้าประตูกูติดผ้ายันต์ไว้ เข้ามาบ่ได้แท้
มันมีของดีอยู่ตั๊วนี่ สงสัยเฮาจัดการมันบ่ได้ดอก เฮาไปหมู่บ้านอื่นดีกว่า เผื่อเฮาสู้มันบ่ได้
มันไปไปอ้วน มึงออกไปเบิ่งดู กูย้าน
กูว่ามันไปแล้วล่ะจ่อย รอดตายแล้วเฮา